อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถที่จะปรับกราฟิกระดับสูงมากได้นะครับ เปิด หกสิบ frame rate ได้เหมือนกันเลยกับพวก Snapdragon แปดห้าห้า หรือว่า แปดหกห้า นะครับ แต่ว่าจริงๆเล่นแล้วเนี่ยมันมันไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ไม่ได้แรงขนาดนั้น อันนี้เนี่ยเวลายิงหรือว่าเวลาเดินเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยลื่น มันด้วยความที่ว่าเกม พับ จี เนี่ยเป็นเกมที่ต้องการใช้แรมเยอะกว่าเกมอื่นนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเกมกึ่งๆ Open World เนาะ ลงมาก็จะโหลด map โหลดอะไรเยอะ แรมสองที่มันให้มาเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้แล้วนะครับ Free Fire เป็นเกมเดียวที่คุณสามารถเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปได้ แปลกมากนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับการรีวิวสมาร์ทโฟนนะครับราคาถูกมากนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือพูดกันกลมๆง่ายๆก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนตัวเล็กสุดละของ Realme นะวันนี้ที่วางขายอยู่คือ realme C สิบเอ็ด ที่อยู่บนโต๊ะที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับจะมีสมาร์ทโฟนที่อยู่ใน rate ราคาใกล้เคียงกันหลายๆแบรนด์มีทั้ง Redmi เก้า นะครับมีทั้ง Redmi เก้า เอ มีทั้ง realme ซี สาม และ realme C สิบเอ็ด ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมใช้งานมาหมดแล้วช่วงนี้เนี่ยผมใช้งานสมาร์ทโฟน rate ราคา สามพัน บาท หรือว่า สี่พัน บาทเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบทั้งรุ่นพี่เขานะครับอย่าง realme ซี สาม แล้วก็ลองเทียบกันดู feeling การใช้งานกับ Redmi เก้า แล้วก็ เก้า เอ มันเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครอยากดู วี เอส นะครับของทั้ง สาม ตัว สี่ ตัวนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ขอมาได้เลยข้างล่างเดี๋ยวจัดให้อ่านี่พวกนี้เอาออกไว้ก่อนแล้วกันเหลือแค่ สอง รุ่นก่อนแล้วกันนะครับ realme ซี สาม กับ realme C สิบเอ็ด สอง ตัวนี้เนี่ยเมื่อตอนต้นปีนะครับที่เปิดตัวมาเนี่ย ซี สาม มาก่อนมาพร้อมกับ Helio จี เจ็ดสิบ แรม สาม ROM สามสิบสอง พร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวแบต ห้าพัน กับราคา สามพัน หน่อยๆ สามพัน ปลายๆเนาะทีนี้กลางปีที่ผ่านมานี้ Realme เขาเปิดตัวอีกตัวหนึ่งมานะครับให้มันถูกลงกว่าเดิมก็จะโดนตัดบางอย่างออกอย่างเช่นสแกนนิ้วกล้องหลังก็เหลือ สอง ตัวนะครับแต่ก็ยังคงเรื่องของแบตเตอรี่กับหน้าจอใหญ่ไว้อยู่ให้คุณได้เอาไปใช้งานกันราคาก็ถูกลงมาประมาณ ห้าร้อย บาททั้ง สอง ตัวนี้อยู่ที่ว่าคุณจะไปเลือกซื้อรุ่นไหนกันแต่ว่ามีความใกล้เคียงกันพอสมควรเหมือนกันนะครับทั้ง สอง รุ่นนี้เนาะสเปคที่มันแตกต่างกันนะครับใครอยากดูรีวิวสเปคก็เดี๋ยวผมลงคลิป unbox ไว้ให้แล้วกันเนาะไปดูกันเอาเองได้นะครับ ตัว realme C สิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะให้มาเป็น Helio จี สามสิบห้า นะครับส่วน ซี สาม เนี่ยจะให้มาเป็น Helio จี เจ็ดสิบ นะครับ RAM เนี่ยของ realme C สิบเอ็ด จะเป็น RAM สอง ROM สามสิบสอง นะครับส่วน ซี สาม จะเป็น RAM สาม ROM สามสิบสอง นะครับ RAM ก็ต่างกันอยู่แล้วก็สแกนนิ้วของ ซี สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีนะครับ ซี สาม มีสแกนนิ้วแล้วก็กล้องเนี่ยของ ซี สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์หลักเนี่ยจะละเอียดกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าของ ซี สาม เนี่ยจะมีเลนส์ macro เพิ่มขึ้นมาให้ส่วนอย่างอื่นเนี่ยคล้ายกันมากไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าความละเอียดเท่ากันนะครับ ยู ไอ เหมือนกันแล้วก็ขนาดหน้าจอเนี่ยเท่ากันเลยนะครับประมาณ หกจุดสี่ หกจุดห้า นิ้วประมาณนี้ฟีเจอร์ที่เขาให้มากับราคานี้นะครับถ้าเกิดว่าเด่นๆเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับ rate ราคานี้สิ่งที่ realme C สิบเอ็ด ให้คุณมาได้ ดีที่สุดก็คือว่าแบตเตอรี่มัน ห้าพัน มิลลิแอม rate ราคานี้โดยส่วนใหญ่นะครับแบตเตอรี่เขาจะให้กันมาแค่ประมาณสัก สี่พัน เก่งๆเลยนะครับ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าพวกดีๆหน่อยอย่าง realme C สิบเอ็ด realme C สาม อะไรเงี้ยก็จะให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมแต่ว่าข้อเสียคือพอร์ตยังเป็น micro ยู เอส บี อยู่ไม่ใช่ Type C นะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ไม่มี reverse charge เป็นแค่ชาร์จตัวเองแล้วก็ใช้เองเนาะจอใหญ่มากๆนะครับเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้ปกติแล้วเนี่ย rate ราคานี้นะครับหลายๆแบรนด์ยังให้ ห้าจุดแปด มาอยู่นะครับหลายๆแบรนด์ยังให้ หกจุดสาม มาอยู่ realme C สาม แล้วก็ realme C สิบเอ็ด เนี่ยนะครับให้หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วมาแล้วคือมันเต็มจอมากคุณลองเดี๋ยวผมให้ลองดูนี่นี่นี่คือสมาร์ทโฟน rate ราคา สี่หมื่น บาทคุณดูครับคุณได้จอที่ใหญ่แบบใกล้เคียงกันเลยกับสมาร์ทโฟนราคา สี่หมื่น บาทคือมันมันดีนะเว้ยเอาไปเสพมัลติมีเดียอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยมันฟินกว่าจอเล็กๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้คือข้อดีที่เขาให้มาเนาะส่วนอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องของกล้องเลยครับก็เป็น standard ไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าให้กล้องมาเยอะครับกล้องหลังเนี่ยมีสองตัวนะครับมีเลนส์ depth มาให้ด้วยแล้วก็กล้องหน้าเองก็สามารถจะถ่ายวิดีโอได้หน้าหลังนะครับ Full เอช ดี เลยเนาะ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยครับคือ Android เวอร์ชันสิบ อันนี้คือข้อดีสมาร์ทโฟน rate ราคาถูกๆ สามพัน เอ่ย สองพัน เอ่ย สี่พัน เอ่ยมักจะให้ Android เวอร์ชันเก้า มาหรือว่าแย่ๆหน่อยก็เป็น Android เวอร์ชันแปด ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวที่มันตกรุ่นตัวนี้คุณได้ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ยู ไอ ใหม่ Android เวอร์ชันใหม่ความปลอดภัยมันก็สูงกว่า Android เวอร์ชันเก่าๆนะครับแล้วก็สามารถใช้งานแอปธนาคารได้อย่างปลอดภัยสบายหายห่วงนี่คือข้อดีของเขานะครับ ถัดไปเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook ไลน์ ไอ จง ไอ จี พวกนี้เป็นยังไงบ้าง คือด้วยความที่ ซี พี ยู มันไม่ได้แรงมากนี่เราพูดไว้ก่อนนะครับ Helio จี สามสิบห้า นะครับ มันแรงประมาณนะครับประมาณ Snapdragon สี่สามเก้า หรือว่า Snapdragon สี่ห้าศูนย์ มันแรงประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้แรงเวอร์วังอลังล้านแปดมาก คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ realme C สาม แล้วเนี่ยนะครับ realme C สาม เนี่ยเขาจะให้ Helio จี เจ็ดสิบ มา ซึ่งมันแรงมากๆนะครับ มันแรงน้องๆกับ หกหกห้า เลยเผลอๆแรงกว่าด้วยในบางเกมทำให้เวลาคุณเอาไปทัชหรือว่าเอาไปเล่นเกมหรือว่าไปเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะลื่นกว่า realme C สิบเอ็ด มากๆ ถ้าคุณมีงบถึง realme C สาม เนาะผมจะแนะนำให้เพิ่มตังค์ไปดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับสามารถใช้งานสองหน้าต่างได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่เห็นไหมเปิด multi window นะครับมันก็สามารถใช้งานได้แม้ว่ามันจะให้แรมมาแค่สองกิกก็ตามเนี่ยสมมติว่าคุณอยากเล่น Facebook ไปพร้อมกับดู YouTube อ่านี่มันก็จะแบ่งให้นะครับอันนี้ก็ไถไปนี่ตึ๊ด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  YouTube ก็เล่นไปครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปล่าสุดของพวกเราให้ดูแล้วกันอ่ะเปิดคลิปล่าสุดพวกเราไว้อยู่นะครับแล้วก็เปิด Facebook ปั๊บ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันก็ดูได้นะครับปกติเลยนะอันนี้ก็ถ่ายได้เรื่อยๆครับวิดีโอจาก YouTube ก็ยังเล่นอยู่คือแม้ว่าแรมจะให้มาแค่สองกิกอะครับแต่มันก็ยังสามารถใช้งาน Multi Window ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น Android เวอร์ชันสิบ เนาะการจัดการหลังบ้านก็จะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดซ้อนกันหลายๆแอปอย่างเช่นผมเปิด Facebook แล้วผมไปเปิดแอปธนาคารอะไรเงี้ยกลับมา Facebook เนี่ยมันจะรีรีหน้าฟีดใหม่เพราะว่ามันไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ในแรมนะครับแรมมันมีน้อยเกินไปนะครับอันนี้คือทำได้แต่ทำได้ประมาณนึงนะครับไม่ได้ทำได้สุดๆแบบพวกแรมสามแรมสี่แบบ ซี สาม แบบ Realme หก ไอ อะไรพวกนี้พวกนั้นมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าราคามันแพงกว่านะครับ feeling การพิมพ์ก็ตาม rate ราคานี้นะครับไม่ได้ดีเวอร์วังมากแล้วก็ไม่ได้แย่จนพิมพ์ไม่ได้อันนี้เป็นปกติเลยของ rate ราคานี้ถ้าเกิดว่าจะให้คะแนนสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียนะผมให้เลยครับเทียบกับ rate ราคานี้นะเก้าเต็มสิบนะครับคือมันทำได้นะครับเล่น multi-window มันก็ทำได้ตอบแชทสลับแอปเปิดสองหน้าจอมันทำได้หมดเพียงแค่มันไม่เร็วเท่านั้นซึ่งเป็นปกติของ rate ราคานี้ถัดไปการเสพมัลติมีเดียนะครับจะเอาไปดู Netflix จะเอาไปดู YouTube อันนี้ผมบอกไว้เลยว่าเต็มที่มากมันเหมือนออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการดู YouTube หรือว่าดู Netflix หรือว่าดู ไลน์ ที วี เป็นหลักมากๆเพราะว่า rate ราคานี้โดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะให้จอกันมาประมาณ ห้าจุดแปด นิ้วหรือ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม นิ้วส่วนใหญ่นะไม่เกินนี้กันนะครับน้อยมากที่จะให้ไปเป็น หกจุดห้า นิ้วอย่าง ซี สาม เนี้ยหรือว่า realme C สิบเอ็ด เนี้ยจะให้จอที่ใหญ่มากๆมานะครับตัวนี้จอเองก็ใหญ่ผมว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วแหละกับ rate ราคานี้นะครับ หกจุดห้า นิ้วความละเอียดเป็น เอช ดี ไม่ใช่ Full เอช ดี นะซึ่งราคานี้มันน้อยมากที่มันจะได้ Full เอช ดี ถ้าเกิดไม่ใช่รุ่นตกรุ่นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับกับราคา สามพันห้าร้อย เอาไปดูหนังดู YouTube นะครับดูได้ไหมดูได้นะคือตะกี้ผมก็เปิดให้ดูแล้วนะครับคุณสามารถเปิด multi window ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัคร YouTube Premium คุณก็สามารถกดออกไปแล้วมันโชว์หน้าต่างลอยได้แบบสบายๆเลยครับไม่มีอาการกระตุกกระตักกระตุกกระติกแต่อย่างใดเดี๋ยวผมเปิดของ GU ZAP ให้ดูแล้วกันอ่ะของเกมจ๋าก็ได้นี่ไปดูทดสอบเกมของตัวนี้มา เนี่ย สามารถ setting ได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate นะครับก็คือดูได้ maximum เท่าที่จอมันจะแสดงผลได้นะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะถ่างให้มันเต็มจอได้แบบนี้นะครับแล้วเวลาถ่างเนี่ยมันจะปิดมาในติ่งมันนิดนึงนะครับมันเป็น mini drop display ก็เอาไปดูคอนเทนต์นะครับดูเขา cast เกมดูเขา stream เกมได้สบายๆอันนี้เป็นเกมคลิปของแบงค์ที่กำลังทดสอบเกมสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อยู่เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่มีปัญหานะครับก็เล่นได้ปกติ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเวลาคุณเอาไปดูเขา cast เกมหรือว่าไปดูเขา stream เกมอะไรเงี้ยมันก็มันก็ได้นะครับเพราะว่าจอมันใหญ่แล้วไม่ต้องเพ่งมากอันนี้คือตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ต้องการเอาไปเสพ YouTube แล้วเสียงเนี่ยใช้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดู เนี่ย ลำโพงมันดังมากนะครับออกที่ตูดที่เดียวนะแต่ดังแบบดังกระหึ่มเลยอะ ดูดิ <laughs> ราคา สามพันห้าร้อย อ่ะกลางเต็มได้ด้วยครับ โอ้โห เข้าใกล้ไหมเลย คือลำโพงมันดังพอที่คุณจะเอาไปดู เอ็ม วี ดู caster streamer ดูพวกเรารีวิวหรือว่าเอาไปดูหนังใน Netflix ได้แบบสบายๆนะครับกับคำว่า สามพันห้าร้อย บาทนะคุณอย่าไปเทียบกับพวกราคาหลักหมื่นนะครับแน่นอนมันสู้ไม่ได้เพราะว่าต้นทุนฮาร์ดแวร์มันก็ต่างกันแล้วแต่ว่าเทียบกับราคานี้มันดีมากๆแล้วนะครับกับจอใหญ่กับลำโพงได้ขนาดนี้สำหรับผมผม enjoy แล้วก็สามารถจะเสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้เสียบแจ็คฟังได้นะครับหรือไปเสียบในรถเอาก็ได้ทีนี้ถ้าเอาไปดู Netflix นะครับมันจะเป็น Security แอล สาม นะครับคือดูได้แค่ ห้าร้อยสี่สิบ พี นะครับไม่ได้เป็น เอช ดี นะแต่ก็ราคานี้ครับมันเป็นปกติอยู่แล้วที่มันจะได้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดดูให้ดูสักเรื่องหนึ่งนี่เห็นไหมแล้วก็ เห็นไหมคือมันดูได้นะเว้ย แล้วก็กางให้เต็ม เห็นไหมเฮ้ย คือ Netflix ดูได้เลยสบายๆแล้วก็เวลากดออกมาครับมันก็จะโชว์หน้าต่างเล็กขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม คืออันนี้ผมงงมากเว้ย สมาร์ทโฟนที่ให้แรมมาแค่สองกิกนะครับแต่สามารถแสดง multitask แบบนี้ได้ดูดิเนี่ยถ้าเกิดเราเป็น iPhone เขาจะเรียกว่า Picture in Picture นึกออกป่ะแต่อันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ย Android แม่งมีมานานแล้วนะครับคือมันสามารถจะโชว์อย่างนี้ได้โดยที่แบบเสียงก็ยังเล่นไปครับคุณสามารถที่จะเปิด Netflix เล่นไปแล้วเปิด Facebook ไปเล่นไปได้อย่างอย่างเงี้ยโหลด Facebook มาครับอ่ะลองกดเข้าไปดูที่หน้าสั่งของเอ้ยอยากจะสั่งของใน Facebook จังเลยวันนี้แต่ว่าหนังก็อยากดูนะเนี่ยมันก็จะแบบเอ้ยโชว์โหลดได้เล่นได้ปกติแค่มันไม่ได้เร็วมากแค่นั้นเองแต่มันทำได้แล้วก็ไม่กระตุกนะครับดังนั้นคนที่คิดว่าจะซื้อไปเพื่อที่จะเสพมัลติมีเดียนะครับดูหนังฟังเพลงดู Netflix หรือว่าดู YouTube นะครับดูรีวิวพวกเราอะไรเงี้ยหวดได้เลยครับราคานี้คุณได้จอใหญ่แบบนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มันเป็นไปแล้วใน realme C สิบเอ็ด คะแนนมัลติมีเดียผมนะสิบ สิบไม่หักสักคะแนนนะครับคือมันครบมากแล้วกับ rate ราคานี้ถ้าคุณจะใช้งานแนวนี้คุณหวดได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะถัดไปเรื่องของกล้องแล้วก็เกมนะครับเอาเกมก่อนก็ได้นะครับเกมเนี่ยเราไป test มาแบ่งเป็นสอง section แล้วกันนะครับมี section ที่เป็นเกมแบบความละเอียดสูงกับเกมที่เป็นความละเอียดต่ำนะครับความละเอียดสูงก็จะเป็นเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire แล้วก็ Call of Duty ส่วนเกมปรับต่ำก็จะเป็นพวก Subway พวก Stick Cool พวก Helix นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มันเล่นกันได้ทุกเครื่องอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะมา test ให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละเกมแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้นะครับเอาไปลองเล่นมานะมีทั้งหมดสามเกมหลักๆก่อนแล้วกันนะครับมี อาร์ โอ วี พับ จี แล้วก็ Call of Duty เท่าที่ไปเล่นมา อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถที่จะปรับกราฟิกระดับสูงมากได้นะครับเปิด หกสิบ frame rate ได้เหมือนกันเลยกับพวก Snapdragon แปดห้าห้า หรือว่า แปดหกห้า นะครับแต่ว่าจริงๆเล่นแล้วเนี่ยมันมันไม่ไหวนะครับเพราะว่า ซี พี ยู ไม่ได้แรงขนาดนั้นเพียงแค่ว่า อาร์ โอ วี กับ MediaTek เนี่ยนะครับมันรักกันนะครับดังนั้นรุ่นต่ำสุดของ MediaTek ก็จะเปิดได้สูงสุดเหมือนกับ Snapdragon ตัวท็อปนะครับแต่ว่า Setting ที่ผมแนะนำจริงๆถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปเพื่อที่จะเล่น อาร์ โอ วี นะครับปรับ Setting ให้เป็นต่ำสุดทุกอย่างแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate นะครับผมไปเล่นมาเนี่ยมันจะคงอยู่ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับอาจจะสูงขึ้นไปหน่อย ห้าสิบ บ้างถ้าเกิดไม่ได้บวกกันนะครับเล่นกัน สิบ สิบ หรือว่า ห้าห้า เนี่ยนะครับยังไงซะ frame rate เกิน สามสิบ frame rate แน่นอนซึ่งมันดีกว่าสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นใน rate ราคานี้ที่เปิดได้แค่ สามสิบ frame rate นะครับอันเนี้ยเปิด หกสิบ frame rate ได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นโหมด สามสาม เล่นโหมด หนึ่งหนึ่ง หรือว่าเล่นโหมด ห้าห้า ที่มันไม่ได้บวกกันมากๆเนี่ย frame rate มันก็สามารถไต่ขึ้นไปถึงระดับ สี่สิบ ห้าสิบ ได้แต่ว่าถ้าบวกกันโบ๊ะบะนะครับยังไงซะมันก็ร่วงลงมาเหลือประมาณสัก สามสิบ หน่อยๆนะครับสามสิบ ปลายๆสามสิบเจ็ด สามสิบแปด อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยังลื่นกว่าการเปิด สามสิบ frame rate อยู่ดีถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็เปิดไปเถอะครับ หกสิบ frame rate อย่างน้อยๆเราได้เจอประสบการณ์ที่มันดีกว่า สามสิบ frame rate แน่นอนในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ อาร์ โอ วี แบตเตอรี่ลดไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือการเล่นไปเปิดสุดทุกอย่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณ safe safe หน่อยนะครับเปิดแสงสว่างต่ำๆหน่อยก็หนึ่งชั่วโมงจะเหลือประมาณสัก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้พอที่จะเป็นไปได้เนาะถัดไปเกม พับจี นะครับกราฟิกเนี่ยปรับได้สมดุลนะครับ frame rate เนี่ยปรับได้ระดับกลางอันนี้เนี่ยเวลายิงหรือว่าเวลาเดินเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยลื่นมันด้วยความที่ว่าเกม พับจี เนี่ยเป็นเกมที่ต้องการใช้แรมเยอะกว่าเกมอื่นนะครับด้วยความที่มันเป็นเกมกึ่งกึ่ง Open World เนาะลงมาก็จะโหลด map โหลดอะไรเยอะแรมสองที่มันให้มาเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นเกม พับจี แบบฟินๆนะครับผมจะแนะนำให้คุณไปหยิบ realme ซี สาม ดีกว่าเพิ่มตังค์อีกแค่สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยประมาณนี้ก็เพิ่มตังค์ไปเอา realme ซี สาม ผมว่ามันจะตอบโจทย์กว่ากันเยอะถ้าเกิดว่าอยากจะเล่น พับจี จริงๆนะตัวนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับแต่พอเล่นได้ถูๆไถๆไปได้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ พับจี นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อึดอยู่นะสุดท้ายนะครับเกมกราฟิกสูงที่หลายๆคนกังวลกันก็คือ Call of Duty นะครับตัวนี้เนี่ยกราฟิกปรับได้ระดับต่ำแล้วก็เปิด frame rate สูงได้เล่นลื่นในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า setting ที่มันปรับได้เนี่ยมันเป็นระดับต่ำเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปเนี่ยนะครับมันไม่ไหวมันจะค้างแล้วมันก็จะกระตุกมากเลยดังนั้นไม่แนะนำให้เล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปเล่นได้พอเล่นได้อาจารย์นี้ว่าพอเล่นได้นะครับแบบที่ไม่ได้อยากปาเครื่องเหมือนกับ พับจี อย่าง พับจี เงี้ยผมว่าไม่ได้เลยนะครับ พับจี ผมไม่ enjoy มากแต่ว่า Call of Duty เนี่ยเล่นได้พอเล่นได้อะพอเล่นได้อืมตามนั้นนะครับแล้วก็หนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายคือเกม Free Fire นะครับถ้าเกิดว่าเกม Free Fire เนี่ยมันจะบางคนแบบว่าเอ้ยพี่ราคานี้อะอย่างน้อยๆผมขอเล่น Free Fire ก็ได้กับเพื่อนๆนะครับ Free Fire เล่นได้ไหมพี่เล่นได้นะครับ Free Fire เนี่ยมันจะเป็นเกมเดียวเลยนะที่ผมเล่นมาในเกมที่เป็นแบบกราฟิกสูงๆอย่าง อาร์ วี พับจี หรือว่า Call of Duty เนี่ย Free Fire เป็นเกมเดียวที่คุณสามารถเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปได้แปลกมากนะครับอาจจะด้วยว่าคือจริงๆ Free Fire มันก็เป็นเกมที่เหมือนกับ พับจี นะคล้ายๆกึ่งๆ Open World แต่ว่ากราฟิกจะ drop ลงมาหน่อยนะครับเป็นของค่าย Garena ก็คือว่าสามารถใช้แรมสองเนี่ยเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปได้นะครับแต่ไม่ได้ลื่นมากนะพอเล่นได้ถ้าคุณไม่อยากบันทึกหน้าจอนะครับซึ่งผมจะไม่แนะนำให้คุณบันทึกหน้าจอใดๆเลยนะกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับมันจะเล่นได้แบบแบบดีเลยแหละในความรู้สึกผมนะเมื่อเทียบกับราคานี้สำหรับผมคือมันเล่นได้ผมเอาไปเล่นเนี่ยคิวชาวบ้านเขาได้ สองสาม ตัวด้วยซ้ำนะครับคือคือมัน enjoy อ่ะกับการเล่น Free Fire ในมือถือราคาขนาดนี้ซึ่งหลายๆตัวที่ผมเล่นอย่าง Redmi อย่างแบรนด์อื่นๆนะครับใน rate ราคานี้นะ Free Fire เองก็ยังกระตุกอยู่ตัวนี้พอเล่นได้เลยนะครับพอเล่นได้ใช้คำนี้นะพอเล่นได้นะครับแล้วก็สามารถจะเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปได้เป็นแค่เกมเดียวเลย <laughs> สรุปเกมระดับสูงนะครับ realme C สิบเอ็ด เล่นได้แต่ต้องปรับต่ำสุดก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ส่วนเกมอื่นๆที่เป็นเกมระดับต่ำอย่างเช่น Subway หรือว่า Strike Cool หรือว่าจะเป็น Helix Jump นะครับพวกนี้มันมันมันเป็นเกมที่แบบออกมาเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วมันเล่นได้สบายนะครับมันสมัย iPhone ห้านู่นเนี่ยก็ก็เล่นได้นะครับไม่มีปัญหาดังนั้นถ้าใครเล่นเกมระดับต่ำๆนะครับปล่อยผ่านได้เลยถัดไปเรื่องของกล้องอันนี้เนี่ยกล้องเนี่ยให้มาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับกับ realme ซี สาม อย่างกล้องหน้าเนี่ยก็ตัวเดียวกันกล้องหลังเองเนี่ยถ้าเกิดว่านับในเลนส์หลักนะความละเอียดเขาจะสูงกว่า realme ซี สาม นะครับ ซี สาม เนี่ยจะให้เลนส์หลักมาเป็น สิบสอง ใช่ป่ะแต่ ซี สิบเอ็ด เนี่ยจะให้มาเป็น สิบ สิบสาม นะครับแต่ว่าไปถ่ายมามันก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นกล้องคู่นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth rate ราคานี้โดยส่วนใหญ่ก็จะให้มาเป็นแบบนี้แหละครับก็คือกล้องคู่แล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้าน ส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะครับจะไม่มีหรอกครับราคานี้ถ้าไม่นับ realme ซี สาม นะไม่ค่อยมีที่จะให้เลนส์มา สาม ตัวไม่ค่อยมีนะครับตัวนี้ก็เป็นปกติของเลนส์ราคานี้เลนส์คู่เอาไปใช้งานจริงมาเป็นยังไงบ้างนะครับภาพนิ่งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับจะเป็นแนวแบบว่าสีสันจะจี๊ดหน่อยนะครับเป็นแนวแบบว่า contrast จะหนักแล้วก็ถ่ายมาเนี่ยคือสวยเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนไปแล้วถ่ายวิวถ่าย portrait สาวๆอะไรเงี้ยให้มันสวยๆนะครับจบได้ในตัวเดียวอะไรเงี้ยตัวนี้จะตอบโจทย์แนวนั้นจะเน้นแบบยกขึ้นมายิงใช้งานสวยแล้วจบเลยไม่ต้องการไป process ต่อหลังบ้านอะไรเงี้ยตามนี้นะครับเข้าใจตรงกันเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับผมนะภาพนิ่งผมให้เก้าเต็มสิบเลยผมว่ามันใช้งานดีนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือเวลาคุณเอาไปถ่ายกลางคืนครับภาพมันจะเป็น noise ระยิบระยับแล้วซึ่งหลายๆเครื่องไม่เป็นกับ rate ราคานี้นะครับมันจะมีอาการเป็นวุ้นๆหน่อยซึ่งราคานี้โอเคมันจะมี defect อะไรพวกเนี้ยปนเข้ามาแล้วก็เวลาคุณถ่ายภาพย้อนแสงนะครับมันจะเกิดอาการขอบม่วงซึ่งถ้าคุณเคยเล่นกล้องที่เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง full frame มาก่อนเนี่ยแล้วใช้เลนส์ที่เป็นเป็นเลนส์ที่แบบคุณภาพกลางๆค่อนไปทางต่ำอะไรเงี้ยเลนส์ราคาถูกเนี่ยมันจะเกิดอาการขอบม่วงขึ้นมานะครับทำให้เวลาคุณซูมดูเนี่ยเอ้ยอันนี้ขอบม่วงนี่หว่าแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็น user ทั่วไปเนี่ยก็คงไม่ได้ไปซูมดูขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งที่เจอมาคือมันมีอาการขอบม่วงในบางภาพนะครับที่ย้อนแสงมากๆซึ่งเกิดมาจากการ coating เลนส์ที่ไม่ได้ดีนะครับก็เป็นปกติของมือถือเลนส์ราคานี้งานวิดีโอนะครับหน้าหลังสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับอันนี้ถ่ายวิดีโอกลางคืนก็ยังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แย่แล้วก็ถ่ายกลางวันเองก็ยังดูดีนะครับโฟกัสเขาจะช้าๆหน่อย character เขาจะเป็น character สมาร์ทโฟนที่โฟกัสช้าแต่พอใช้งานได้ถ้าจะเอาไปใช้งานอย่างเช่นถ่ายลูกกำลังเล่นอยู่อะไรเงี้ยเก็บ moment ลูกๆหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ถ่ายรายงานสถานการณ์นะครับเอ้ยลูกแมวที่ลูกเลี้ยงเนี่ยมันมีอาการแปลกๆนะให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรายงานสถานการณ์อะไรเงี้ยได้หรือว่ากล้องหน้ามันเนี่ยห้าล้านพิกเซลเองก็สามารถจะถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ได้นะครับบางคนต้องการเอาไปใช้ในการแบบ up story บางคนต้องการที่จะเอาไปใช้ในการวิดีโอคอลคุยกับลูกๆหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่อะใช้วิดีโอคอลกับเราอะไรเงี้ยได้เลยนะครับสบายๆไม่มีปัญหาเนาะเป็นเครื่องสำรองก็ได้เป็นเครื่องหลักให้กับคนที่ไม่ต้องการอะไรเยอะแยะก็ได้นะครับมันทำได้ขนาดนั้นก็เพียงพอแล้วแหละสำหรับ rate ราคานี้นะครับอย่าไปคาดหวังมันมากว่ามันจะสู้กับพวกราคา ห้าหกพัน ได้มันสู้ไม่ได้มันสู้ได้แค่ราคา สามพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ถ้าจะไปเป็นยูทูบเบอร์แบบถ่ายลงช่องหลักล้าน sub อะไรเงี้ย <laughs> มันทำไม่ได้นะครับเอาพูดตรงๆมันทำไม่ได้นะครับเพียงแค่ว่าเฮ้ยมันใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยแค่นี้มันเพียงพออยู่แล้วนะครับคะแนนภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอสำหรับผมนะผมให้เลยครับเก้าเต็มสิบนะครับทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอคือมันเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานด้วย rate ราคานี้สุดท้ายนะครับเรื่องของเซนเซอร์ จี พี เอส การนำทางต่างๆนานาเป็นยังไงบ้างเซนเซอร์ที่ให้มาเนี่ยนะครับครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น accelerometer พรายน้ำ proximity หรือว่า light sensor ต่างๆนานารวมถึงตัวนี้มี gyroscope มาให้แล้วดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ accelerometer ครับ นี่ใช้ได้นะครับใช้ได้เอาไว้เอียงซ้ายเอียงขวา light sensor ครับค่อนข้างละเอียดนะ ดูดูจากแสงสว่างที่มันหายไปครับ light sensor เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเวลาคุณไปออกกลางแดดด้วยด้วยบางทีแบบเราไม่อยากมาหรี่แสงเองครับมันจะมีระบบหรี่แสงอัตโนมัติให้ตัวนี้มี light sensor ให้นะครับหรือว่าพรายน้ำครับก็ยังมีอยู่ตัว proximity ตึกจักอ่ะก็ยังมีอยู่รวมถึงตัวนี้ครับ gyroscope คือ rate ราคานี้ครับคุณจะไม่ค่อยเจอ gyro ที่มันลื่นแบบนี้หลายๆคนใช้แอปหรือว่าใช้เกมบางเกมที่ต้องใช้ gyro ในการเล่นนะครับอย่างเกมที่มันแบบจะต้องคล้ายๆกับ Subway Surf อ่ะหันซ้ายหันขวาหลบหลีกสิ่งก่อสร้างอันเนี้ย gyro แม่งดีมากเว้ยดูดิดูความลื่นของ gyro ครับ เนี่ย gyro มันลื่นมากนะครับไม่มีอาการหน่วงเลยอะโอเคสำหรับเซนเซอร์ปล่อยผ่านนะครับส่วนการนำทางผมว่ามันนำทางได้ปกตินะเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้คือไม่ได้ดีเวอร์วังอลังล้านแปดมากนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ปุ๊บขึ้นมา อือฮึ อ่าฮะนำทางไปเมกะบางนาหน่อยปุ๊บสั่งงานด้วยเสียงครับเฮ้ยยัดเข้รอวะ เนี่ย เนี่ยมันจะมีมันจะมีความแบบช้าๆหน่อยคือด้วย ซี พี ยู ไม่ได้แรงมากด้วยแรมไม่ได้เยอะมากทำให้เวลาคุณเอาไปนำทางหรือว่าอะไรครับคุณจะต้องรอมันนิดนึงนะครับเข็มทิศมีมาให้นะครับสามารถนำทางได้แต่ว่าจะไม่ได้เร็วมากมีเข็มทิศให้ด้วยนะเผื่อใครจะเอาไปนำทางครับ พอใช้นะครับพอใช้แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับไม่มี fast charge มาให้นะครับแล้วก็ไม่สามารถ reverse charge ให้กับคนอื่นได้เหมือนกับ realme ซี สาม เนาะก็อะแดปเตอร์ในกล่องให้มาเป็น ห้าโวลต์ สองแอมป์ สิบ วัตต์ใช้เวลาในการชาร์จนะครับจากศูนย์ถึงร้อยให้เต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับที่ผม test มาเนาะราคานี้หลายๆแบรนด์รองรับ fast charge สิบห้า วัตต์ สิบแปด วัตต์นะครับบางแบรนด์นะบางแบรนด์รองรับแต่ทุกแบรนด์จะไม่มีใครแถม fast charge สิบแปด วัตต์หรือ สิบห้า วัตต์มาให้เลยในกล่องเพราะต้นทุนมันไม่ได้นะครับตัวนี้เองเนี่ยโอเคละไม่รองรับก็จริงแต่ว่าในกล่องเนี่ยก็ยังให้ ห้าโวลต์ สองแอมป์มาหรือว่า สิบ วัตต์มาอยู่นะครับคือที่ชาร์จ iPad อ่ะพูดง่ายๆก็ยังดีกว่า ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะสำหรับผมนะแล้วเอาไปใช้งานมาเนี่ยนะครับด้วยความที่มันไม่ได้กินอะไรมากมายมากนะครับสเปคดังนั้นมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเอาไปใช้งานทั้งวันแล้วไม่อยากพลาดการติดต่อสื่อสารมากๆอย่างเช่นคุณเปิดบริษัทเงี้ยแล้วต้องการรับสายทั้งวันหรือว่าคุณขายของออนไลน์คุณไม่สามารถพลาดสายจากลูกค้าได้นะครับไม่งั้นยอดขายคุณก็หายไปนึกออกปะอันนี้ตอบโจทย์มากเอาไว้เป็นเครื่องที่เอาไว้รับสายหรือไว้ตอบไลน์เนี่ยจะเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าแบตมันอึดมาก อ่ะนี่คือทั้งหมดของการไปใช้งานมาของ realme C สิบเอ็ด นะครับเทียบกับ ซี สาม เทียบกับ เก้า เอ เทียบกับ เก้า หรือว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆถ้านับใน rate ราคานี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นมือถือที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุดอาจจะไม่ได้คุ้มที่สุดแต่คุณอย่าลืมว่าคุณใช้แล้วคุณอุ่นใจที่สุดทั้งแบตทั้งการรับประกันศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นนะครับผมเองมีหน้าที่แค่รีวิวไปใช้งานมาเจออะไรมาชอบก็จะเล่าให้ฟังอันไหนไม่ชอบผมก็จะเล่าให้ได้ฟังนะครับข้อดีข้อเสียเราไม่มีการปิดบังกันนะครับมาโชว์ให้ได้ดูแล้วในวันนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านใกล้บ้านคุณจะออนไลน์ก็ได้จะออฟไลน์ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเนาะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานหาอันที่มันถูกๆมาทิ้งไว้ข้างล่างแล้วกันวันนี้ผมตั้มกับ realme C สิบเอ็ด นะครับขอลาไปก่อนละกันอยากให้เรา วี เอส กับรุ่นไหนแถวๆนี้ก็ขอมาได้เลยข้างล่างเดี๋ยวจัดให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยไปแล้วครับ สวัสดีครับ